แม่เยอะจัง ดูบรรยากาศ รอญาติอยู่ ให้ดูบรรยากาศทำป้าย หกสิบสอง เออ แกเพชรยืนตรงนี้เด็กแกเพชร ยืนกับแม่ก็ได้แม่ก็ยืนด้วยก็ได้เออ ยืนด้วยกันนั่นแหละเออ แม่ลูกแม่ลูกด้วยกันยืนด้วยกันมารอพ่อกัน ไปโน่นเรียกมาทางนี้ด้วย มาทางนี้ ถ่ายแล้วมาทางนี้ พ่อช้าอยู่ จะถ่ายกับแม่เขา ไปตรงโน้นให้ครบ ป้ายจบแล้ว ป้ายจบแล้ว เออแล้วนั่นอะไรทางโน้นคืออะไร จบแล้ว เอ็ม ที ที ดูบรรยากาศ
ตรงเข้ามาเลยแม่จะเห็นโดมใหญ่
รอรอญาติอยู่ ก็รอก็รอก็รอ เอามาถ่ายให้ย่าหน่อย ถ่ายให้ย่าหน่อย
ถ่ายให้กับแก้วเพชรไหนกล้อง
โลโลโล ครับหน่อย กดเลยเหรอ ทำไมมันเล็กนิดเดียวอ่ะ กดตรงกลางเหรอ หนึ่ง สอง ทำไมรู้จักพี่เขาเหรอ พี่เขาชื่ออะไร แล้วตัวเองเป็นอะไรกับพี่เขา อะ
เป็นน้อง
หน้าเหมือนกันเลย เป็นน้องแต่เมื่อไหร่
เป็นน้อง
แล้วแล้วเราเป็นลูกทหารเหรอ
อ่ะ
ลูกอาจารย์ที่นี่เหรอครับ เป็นลูกทหารที่นี่เหรอ
ไปถามบอกพ่อถ่ายกับหนูไหม
อ๋อเหรอ
อ่ะไปถามพ่อไหมพ่อถ่ายกับหนู
เขาถ่ายอยู่แล้วแหละ เขาอยู่ไหนล่ะ วันนี้ถ่ายใครแม่เขาละได้ถ่ายพ่อ
น้ำภาพเบลอไม่ค่อยชัดใส่น้ำมือสั่น
โอ้
ภาพเบลอ
มันน้อยเดี๋ยวถ่ายใหม่
ต้องต้องซูมใกล้ๆภาพเบลอ